สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารพระเครื่องและราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับ จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกสำหรับวันนี้ครับ หัวแหวนท่านเจ้าคุณนอปี สองห้าหนึ่งสาม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทจนถึง ห้าพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ พระสมเด็จรุ่นแรกหลังอุท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปี สองห้าหนึ่งสาม เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ ห้าหมื่น จนถึง เจ็ดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยนะครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อเลืองวัดศรีเมืองปี สองสี่เจ็ดหนึ่ง เนื้ออัปปาก้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจนถึง เก้าพัน บาทครับรายการต่อไปครับ นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สี่พัน จนถึง หกพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ แหนดมงคลเก้าวัดเทพศิรินทร์ปี สองสี่เก้าห้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทจนถึง ห้าพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ พระกิ่งใหญ่เจ้าคุณผลวัดหนัง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สี่พัน จนถึง เจ็ดพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ พระปิดตาณหัวเข่าท่านเจ้าคุณผลวัดหนังเนื้อชินตะกั่ว มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจนถึง สองพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ พระปิดตาหลวงปู่ใจวัดเสด็จเนื้อเมฆพัด มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทจนถึง ห้าพัน บาทครับรายการต่อไปครับ พระกีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อเมฆพัด มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจนถึง สองพันห้าร้อย บาทครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ พระสมเด็จพิมพ์สามชั้นหูบายสี พระครูสังวัดอินปี สองสี่แปดห้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ แปดพัน จนถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะครับ แล้วก็ราคาที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปหน้าจะมีพระหลวงพ่ออะไร พระอะไรเนื้ออะไรบ้างยังไงฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระเครื่องสามมิติของเราไว้ด้วยนะครับ